หาตั้งแทนมันบุลุ่มบ่
มามาพี่น้องมากินข้าวเด้อบาดนี้เด้อปิ้งปลาอันนี้ทะเบิ้นเพิ่นซุปหน่อไม้ใส่เฮ็ดบด ลูกชายเขาเฮ็ดกินสุกิน ฮะนั่นก็ลวกผักคะมักแข้งมักเกลือ มามามากินน้ำกันแซ่บๆ ฮะสบายดีพี่น้องมาเด้อ กินข้าว
กัดกันยัง
สลองเตียงใหม่ หายกันละกัดกันละทางนะ
ช่วยยากกันอยู่ลุงดาว
สลองเตียงใหม่ มามามาแซ่บแซ่บ ปิ้งปลาสุปหน่อไม้ใส่เฮ็ดบด
เตียงใหม่
ใส่ข่อยเฮ็ดแซ่บเด้อสุปนี่ก็แซ่บแซ่บ
นะ ใช่ดิเนี่ย ไม่สั่งไพ่
ไม่ทำไพ่เปล่า น้ำมันก็ซาหัวมากเลย พอผม ให้เขาเกาหายมีแห้งมีแห้ง แซ่บ นั่งอยู่เลยเฮ็ด
อืมมันไม่เดียวนะ
แล้วสุกใส่มะเขือทีเดียว ใส่น้ำจะนั่งขับเรือไป
ต่อกันห้างเลยเนาะห้างเลย
แล้วก็จะจะเอาจิจิกัน
มันจะเย็น
แปะเลี้ยนกันนี่นี่เยอะ เห็ดตัวเห็ดตัวใหม่เอาจิกันเด้อเอาเลี้ยนกันเด้อบ้านี้ เอาเจ็บเจ็บแล้ว ไม่เห็ดห่างเลย มันแบบนี้
ต้องก็ได้สูงกว่ากับตัวนั้นกระแทกกันกันเยอะ มันตั้งพอได้มันสึงมันสึงกันเลย
แม่มาเห็ดสูงโพด
หืม
เห็ดสูงโพด
ลูกกระแทกกับหน่อย
เอาตั้มคนนี้ เป็นเวียกเป็นงานนางซอยศีลซอยอย่าง
อืมทำทำ โดยที่แท้ อืม
มีเคียงเคียงอันเดียวเคียงจักไปจะมาเคียง
ยกไปยกมาสบาย
เคียงเคยอัน เคียงอันเดียว
ยกไปทางเรา กกคูนได้
อืมจะบอลก็คูณให้ก็ได้ผม
มันเบา
ตัดได้เลยนะปลายก็คูณตัดออกซัก
ง่ายเข้าได้ไหมฮะ
มันไม่ห่มมันต่ำมันห่มมันขุนตรงสายไฟอ่ะ เกิดเป็นอมทุ่มลงพอดีเป็นห่ม เห็นเท่าร้านเท่า เจ้าแรกตลาดแรกมันจะมี ตลาดเสาร์มี
ไม่หยอกกัน
อย่ากัดกัน
เลยมักหยอกมั้ง มันหยอกกัดมัน
อย่ากัดกัน นะ พี่โก้ เบิ้ง หยุด หยุดนะเนี่ย แพ้หมูนะ อ้าว เขาหมักหยอกต้นหมักหยอก เขาเห็ดบุญงานกองบุญบ่ อยู่วัดนะ บุญเขาพรรษา ไม่ใช่งานกองบุญ
คือตึงเงื่อนได้แล้วลงมาได้
ขึ้นนะขึ้นได้บ่
ขึ้นได้ตัวหนึ่ง ขึ้นน้าแม่ไป
<laughs>
ตัวนี้แหละเอาไปลงมาได้ไป
ก็รู้กัน เมืองในหักษานะมันออกไปเขาอุ้มมันไปน่ะ มันชูซีนหมุนหลอดออกมันล้มกระโตไม่ได้มันหมุนกระกักนะ
ผมไม่ตัวนี้แหละหมด
ไปใส่อยากไปนำ เห็นทะเบิ้ลขี่รถออกไปแล้วเล่นนำก้นรถแง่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 ให้อยากไปนำ สิว่าในใดซะห่าน ดื้อแท้ จะหน่อยอาบน้ำเด้อ เดี๋ยวจะอาบน้ำให้ ตักน้ำเต็มกระซามสิอาบให้คักๆเลย เย็นสบาย ห่อนแท้ห่อนว่า ก็ห่อน ปลานี่โตละโลเด้อนี่
ตัวละโลอ่ะ
คือเอาไปนี่ก็ดีบ่ได้ปิ้ง
ตัวละโลบะ
โลนึงก็หกสิบพันน่ะ มันเพื่อเขาปิ้งทานเขาอีกย่างอีก หกสิบห้าพัน อะไรนะ เปี้ยเลยบังคับ
ยา
กีฬาบ่นะ เออเขาไปถือมัน ไง เป็นผู้บ่าวเราไปเจอเขา มันรอคิดว่ามันสิเตี้ยมันเตี้ยแล้ว
ก็ถึงไงก็ไม่หรอ
เอายังเขียนก็ได้เข็ม
เราไม่
เราไม่ เอาเข็มเขียนไม่จำเส้นแรก อ่าลีโดลีโด
อืมมันหนักอกการบ่มันเจ็บมันง่าย มัน
มา
หนักหยอกก็ส่วนน่ะ
มันเจ็บข้างอยู่ฮะ
มันบ่หยอก
ข้างยังบ่ดีอ่ะ ยาดื้อเด้อ ลูกมันอยู่น้ำแหละมีนมให้ลูกกินนมตื่นเนาะ ลูกดูดกูมือกูมือ
ไอ้
อ่ะลูกดูดกูมือกูมือมีน้ำนมนะบ้าน ก็มันนมแหวก็เต้าอยู่ตอนลูกพันมา ลูกมาในนมพันตื่นลูกดูดกูมือกูมือ จอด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 อยู่
นั่นก็มันก็หายแล้วมันดู
อ่าคลิปนี้ก็แม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้าโอเค bye บายดีกว่า